สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้แซลมอนสดๆมาจากนอร์เวย์เลยค่ะ <laughs> เลยว่าจะมาทำเมนูยำแซลมอนน้ำปลาร้ากันค่ะ มาเลยค่ะ มาเริ่มทำน้ำยำกัน ขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ผงชูรสนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ มะนาวค่ะ เพิ่มความเปรี้ยว ใส่หนึ่งลูกเลยนะคะ ใส่พริกค่ะ หอมแดง กระเทียม และตามด้วยใบหอมเปรย์นะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้น้ำยำและส่วนผสมทุกอย่างของเราเข้ากันค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นใส่แซลมอนสดๆของเราลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่อยๆคลุกนะคะ คนเบาๆ คลุกคลุกคลุกค่ะ เด้งๆเลยนะคะ เนื้อแซลมอนของเรา น้องส้มน่ารัก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิคะทุกคน น่ากินอยู่นะ ว่าไม่ได้ น้ำลายไหลค่ะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปกินกันเลย